ดีครับท่านสมาชิกในประเทศและต่างประเทศ FC ที่รักทุกท่านครับ ผิดถูกถูกผิด ถึงจะผิด FC ก็ยังติดตามขอบคุณเป็นอย่างสูง ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ ในประเทศและต่างประเทศนะครับนะชอบบ้างไม่ชอบบ้างก็ บนกันไป นะครับนะบางท่านก็ชอบบางท่านไม่ชอบก็ไม่เป็นไรไม่ว่ากันนะครับ ช่องอื่นให้ดูเยอะแยะท่านจะพิกนะครับนะถ้าไทยถูกใจทางนี้ก็มาติดตามอาจารย์นะครับ อันนี้สูตรมาจากเจ๊ตอกจันนะครับ ส่งให้อาจารย์เห็นว่ามันเดินดีอาจารย์ก็เลยมา บางท่านก็รู้แล้ว บางท่านก็ไม่รู้ก็คอยติดตามชมนะครับ วันนี้จะแจกตัววิ่ง เอาตัววิ่งก็ดีกว่าบังคับหลักเหมือนกันนะครับท่านจะพิกนะ ถ้าไม่เหมือนกันเราบวกกันเลยนะครับที่ให้ไปก่อนหน้านั้นคือชุดนี้ นะครับ ที่บอกว่า6กับ9 6กับ9ไปบวก0กับ2ใช่ไหมครับ ก็บวกให้ท่านสมาชิกแล้วนี่ไง0กับ2มาตัว6กับ9 6กับ9บวก0กับ2จับไว้แล้วครับนะดูนะไอเสนอวันนี้ว่ามันจะตรงฝั่งไหนที่แรกอาจารย์ฝั่ง9นะมาดูสูตรนี้ทีนะครับสูตรนี้อันนี้เน้นล่างให้สุดยอดไปเลยวันนี้ให้ทั้งล่างทั้งบนเลย เดินยาวๆทั้งนั้นนะครับ เดินมา1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 7 8 9 20 21 งวดนะครับนะ ก่อนอื่นก็คำเตือนเช่นเคยนะครับ ตามกฎกติกาของช่องเขานะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ช่องนี้จัดขึ้นมาเป็นแนวทางสำหรับซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น เราไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายใด ๆ ทั้งสิ้น และขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามช่องบุญมีนาทีทอง พอปวด พอเล่น N3 ได้ก็เบิ้ลมา 44 งวดแรกก็กินซะแล้วซะแล้ว <laughs> ท่านจะมายิงเนาะ044เนาะแต่32นี่ก็เลขอันอีกโอ้เลขอันไปไข่แทง N3 นี่สบายบืออหืออหือนะได้หลายท่านนะ32ก็วัดเลขมงคลไงนะครับ เลขมงคลนะครับ พักหลังนี่เราไม่เข้านะครับนะกำลังปรับปรุงอยู่ เวลาเราไปเอาของ สายด่วนเข้ามา เขาเข้ามาดุยดุยเวลาเราไปเอา ผิดกลับมาผิดงวดที่แล้วอีกโอ้ยอาจารย์เลยเอาของเราดีกว่า กับสูตรเราเข้านะครับ ผิดถูกเอาสูตรเราดีกว่าท่านจะพลิกนะ ไอ้หวยลาวนี่ เวลาเราไปเห็นโอ้เอามาเสนอมาแม่นเยอะเกิน เราก็ไม่กล้าให้ได้มาชิกนะเวลาเห็นมันเข้าจริง เวลายางวดที่สองเอามาลงปุ๊บ กินเลย มันเป็นอย่างนั้นไปมันอยู่ที่ดวงด้วยแล้วนะเวลาจับปุ๊บไปผิดปั๊บเลย แต่สูตรเราเข้าด้วยนะโอ้พา ท่านจะไปลงทะเลหลายหลายเที่ยวเลยนะครับนะหวยลาวนะเอาของเราผิดถูกก็ของเราดีกว่านะครับ เอาสูตรเราดีกว่าไม่เอาแล้วนะครับ คนอื่นแมงเวมันไม่ถูกสโลกันนะครับ วันนี้จะนะฮะแบ่งปันข้างล่างนะครับ ท่านจะพิกว่าจะมาตรงกับชุดนี้ไหมที่ให้ไปก่อนหน้านี้ เพื่อจะเป็นความย้ำใจให้แม่นให้มั่นอีกทีหนึ่งนะครับนะสูตรก็บอกไปแล้วนะครับในสูตรนี้นะ ดูมาย้ำอีกทีนะครับขอบคุณเจ๊ตอกจันที่มาแบ่งปันสูตรนะครับ2ตัวมา1ตัว ข้างล่างนะครับนะจะเขียนแถวมันถี่หน่อยครับเพราะว่าอาจารย์ วันนี้ก็กฐินอีกแล้วทอดกฐินอีกแล้วก็ ผลบุญมาฝากพ่อแม่พี่น้องขอให้โชคลาภ ให้ท่านสมาชิกทั้งหลายด้วยเถิดนะครับวันนี้8กับ2ออก8 9นะครับถูกนะ วันนี้1กับ5ออก6 1นะครับถูกนะครับนะพอวันนี้5กับ9เลขทีนะครับ5กับ9ออก8 9ถูกนะครับ5กับ9ออก09โทษทีครับออก09นะ9กับ3ออก43ถูกนะครับ7 5กับ9อีกทีหนึ่งนะครับ5กับ9ออก79ถูกนะครับ7กับ1ออก78 6กับ0ออก90 7กับ1ออก79อีกแล้วครับ7กับ1ออก17เลย6กับ0มา60เลยนะครับ4กับ2มา2 3กับ7อันนี้3นะครับอันนี้3นะอาจจะมองไม่เห็นนะครับอันนี้3มันเลขถี่นะครับนี่เลข3นะครับเลข3เลข3ออก31นะครับถูกนะครับ8เมื่อกี้โทษทีนะครับไม่ได้ดูในจอมาดูแต่ตัวสมุดนะครับเลย มองไม่ท่านอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับนะเลขถี่หน่อยเพราะว่าปกติอาจารย์จะเอา A4 มาตีนะครับมาตีแถววันนี้ก็เลย เวลาไม่พอนะครับเดี๋ยวก็ลงให้ท่านจะพลิกนะครับวันนี้31ครับในสายวันนี้ถูกนะ7กับ3ออก31วันนี้8กับ2ออก89 2กับ6ออก21 6กับ0ออก46นะครับออก46นะอันนี้ตัวออกนะครับนี่ตัวออก นี่ตัวออกนะครับนะมีตัวออกนะครับนะนี่ตัวออกนี่46 46พอ4อันนี้ได้2กับ8ออก28เลยนะครับ0กับ4ออก94งวดนี้มีอาจารย์จับเข้า2งวดนะครับเนี่ยติดกันเลย94กับ37นอกนั้นก็กินกิน <laughs> กินแล้วก็บอกว่ากินนะครับนะ กินก็ว่าถูกเข้าอันนี้เน้นๆให้แอดมินถูก2งวดเลย94กับ337ลอตเตอรี่15ใบกับ17ใบนะครับนะ37เข้ามาครับ59 5มา59เลย6กับ0มา0ก็ได้แล้ว3กับ7 3กับ7นะอาจารย์ให้37ข้างล่างนะ ให้ไปซื้อ37ไม่ใช่ลอตเตอรี่ออก32ตัวแทนเลยนะครับมา3งวดนี้6กับ0อ้าว6กับ0เราก็มาดูใบนี้ท่านจะมี6กับ0เท่ากับเด่นแถวนี้ ถ้า9มาก็คือ90ตัวทีเด็ดนะครับถ้า9ไม่มาจะเป็นแถวนี้เลยนะนี่ถ้ามาอย่างนี้เลยล่ะแต่กลับคือตัวกันแค่นั้นเนี่ยถ้า0ถ้า6มาก็คือ06กับ26นะครับ06มาได้นะ มาได้นะครับอย่าประมาทนะครับนะ06 26เพราะว่ามันมาด้วยกันบ่อยเหลือเกินเห็นสังเกตแล้วงวดนี้ก็28ก็เข้า นะครับ งวดนี้ นี่งวดนี้เห็นหลายครั้งแล้วเข้าคู่เงินเลยครับนะเข้าหลายครั้งแล้ว28ก็เข้าอะไรก็เข้าไม่ละ79หรือยังไงนึงว่า มีหลายงวดเลยสังเกตหลายครั้งแล้วเข้ามา2ตัวนะครับนะมี2ตัวหลายครั้งเลยครับนะ งวดนี้5กับ9มา59เลยงวดนี้ท่านจะพิกนี่งวด59นี่ งวด559นี่มา59เลยนะครับงวด37ก็มา37เลยเข้าติดๆเลยนี่งวดนี้ได้6กับ0มันก็มาได้ ถ้า6กับ0มาตัวเดียวก็มีตัวนี้เลย นะครับ6กับ0มาไอ้นี่ไม่มี6กับ0มี90มี90 06แล้วก็26นะครับนะนี่คือตัวเด่นถ้า0กับ6เดินอีกนะ พูดถึงสูตรนี้เดินอีกนะครับนะพูดข้างล่างนะครับนะ เราจะเน้นให้ท่านนะครับเน้นให้ท่านว่าควรจะเล่นตัวไหนนะครับนะ ควรจะเล่นตัวไหนดีนะครับนะนี่สูตรตระกูลสูตรท่านอยากได้ก็ลองไปทำดู มันมีบวก2คงที่นะครับอาจตัวเล็กหน่อยนะ อาจจะตัวเล็กหน่อยนะครับแคปหน้าจอลองไปทำนี่มีขีดๆนะครับแต่ มีบวก2คงที่ด้วยนะครับบวก2คงที่ด้วยนะที่บวก2พอตก6ปุ๊บให้บวก4ทุกครั้งนะครับท่านจะไปคลิกนะ นี่ หลักแสน3ครั้งหลักหมื่น1ครั้ง และหลักอะไรเนี่ยหลักพันนะครับหลักพันเนี่ย5ครั้งหรือได้1 2 3 4 5 5ครั้งนะครับ หลัก10บน2ครั้งแล้วก็3ตัวครั้งที่2 3ตัวท้ายไอ ตัวหน้าครั้งที่2ว่างั้นนะหลักร้อย แล้วก็หลักร้อย3ตัวหลัง2ครั้งแล้วก็หลักหน่วย2ครั้งบวกเลย2คงที่นะครับนะ มันจะเป็นตัวนี้ทันทีเลยท่านจะพลิกนะเป็นตัวนี้ตัววิ่งทันที เป็นวิ่งตัวนี้ นะครับนะ มาย้ำจิตก็ยังหนี6กับ0ไม่ออกอยู่นะครับนะ รู้มันจะออกอะไรนี่ ก็เดินมายาวเหมือนกันนะขอบคุณเจ๊จอกตันที่ส่งสูตรให้แบ่งปันท่านสมาชิกมานะครับ ถ้า6กับ0มามันจะเด่นอยู่3ชุด ไม่ใช่ว่าไม่ให้เล่น92 92ก็เล่นได้นะครับนะเผื่อ6กับ0ปิ๋วอ่ะเราก็เผื่อทุกเห็น6กับ0ปุ๊บทิ้งตัวนี้เลยอย่าไปทิ้งนะครับเผื่อสูตรไหนสูตรหนึ่งหลุดมันมีหลุดได้นะครับนะเพราะเราแค่2สูตรนี้ที่มั่นใจนี่06 26 9 90 92อย่าไปทิ้ง92เลยนะครับเผื่อ6กับ0เราจะเอามันก็เหมือนไอ้หวยสายด่วนน่ะเราเข้าดีตลอดดูประวัตินะดูหรือเราก็อุตส่าห์ดูแล้วไม่ลงให้นะว่ามันจะเข้ามันเข้า พอเราเอามาลงปุ๊บหลุดปั๊บเลยเนี่ยไม่ถึงไม่เอาแล้วเอาสูตรเราดีกว่า <laughs> มันเป็นอย่างนั้นนะครับนะอย่าหาดีๆหาทุกที่ทุกทางอยากให้ท่านจะพิก มันถูกอยากให้ถูกให้ท่านจะพิกถูกอ่ะ ถึงลำบากไหนเราเป็นผู้หาก็หามาให้นะครับนะมาแบ่งปันท่านจะพิก ถ้าไม่เข้าก็ขอโทษขออภัยถ้าเข้าก็โชคดีมีชัยไปนะครับแล้วมาต่อ มาต่อ ข้างบนนะจ๊ะนะจ๊ะมาต่อข้างบนให้เลยนะครับตัววิ่งใครมีปากกาก็ เตรียมไว้เลย วิ่งบนอันนี้ก็เดินยาวนะท่านจะพลิกนะตั้ง18 19งวดนะครับยังไม่หลุดเลยนะครับยังไม่หลุดเลยนะครับ ก็เคยบางท่านก็อาจารย์เคยให้ไปแล้วบางท่านอาจจะลืมนะครับบางท่านก็ลืมนะครับ เป็นที่ตัววิ่งบนนะครับวิ่งบนนะ2ตัวมาตัว9กับ1มา9 0กับ2มา0 2กับ4มา2 8กับ0มา8 9กับ1มา9 1กับ3มา1 0กับ2มา0 3กับ5มาทั้ง3ทั้ง5นะครับมาทั้ง2ตัวเลย4กับ6มา4 0กับ2มา0 3กับ5มา3 4กับ6มา4 6กับ8มาทั้ง6ทั้ง8เลย งวดนี้0กับ2ออก0 6 6กับ8มา6 6กับ8มา6อีก4กับ6มา6อีกงวดแล้ว8กับ0มา0ไปจับ8มา0นั่นแหละเป็นอย่างนั้นไปงวดนี้เป็น6กับ8นะท่านจะพลิกชอบก็ลองไปดูนะครับ บนนะครับบนนะ6กับ8ดู2ตัวนี้มันจะมาตัวไหนระหว่าง6กับ8นะครับนะ6กับ8มา1ตัวนะครับบนนะครับบนนะ วิธีทำยังไงก็ นี่อาจารย์เคยลงไว้แล้วนี่ <laughs> งวดที่แล้วไงมันไม่เข้างวดที่แล้วก็ลงให้แล้วเนี่ยนี่ครับลงให้แล้วนี่ ไม่เข้าเลยเป็นคู่โต๊ดไปดีไง งวดที่แล้วลงให้แล้วงวดหนึ่งนี่มันเป็นคู่อูซาวงให้นะทีเด็ดเนี่ย02 82 84 04 05 85เน้นให้แล้วนะงวดที่แล้วแต่มันไม่มามันมา044ก็กินทั้งเมืองเลยมันกินเลยนะครับนะงวดนี้ นี่แหละครับนี่ตระกูลสูตรนะเรียงเบอร์งวดที่แล้วครับนี่แคปหน้าจอไปทำเลยนะครับวิธีทำยังไงก็เนี่ยแหละครับคูณเลยนะถ้าหลายตัวก็คูณไปเลยเอาเครื่องคิดเลขมาคูณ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 เลยครับบางทีนี่อย่างนี้หลักหมื่นนี่3ครั้งแล้วก็คูณเลย8 3แล้วก็เครื่องคิดเลขเลยนะครับนะคูณ3ครั้งใครบวก เป็นก็ใช้ได้ครับบวกอันนี้8ที่บวก3ครั้งนะครับนะ บวกเป็นก็ใช้ได้คิดหวยเป็นแล้วนะครับลองไปทำดูนะครับว่าจริงไหมงวดนี้มันได้6กับ8จริงไหม ดูเดี๋ยวดูก่อนนะเดี๋ยวบอกผิดเดี๋ยว โดนสมาชิก <laughs> ถล่มมาอีกนะครับนะเดี๋ยวทำให้ดูอีกนะครับนะครับเรียงเบอร์งวดนี้นะมาเทียบเลยนะครับนะ งวดนี้5หลักแสน5 1ครั้งนะครับ5บวก9อันนี้คูณเลยนะครับ5บวก9ก็เป็น4 4บวก2เป็น6 6มาบวก8เป็น4 4มาบวก2เป็น6นะครับนี่ไล่ทีละตัวให้นะครับดูนะครับ งวดนี้ 7 7 2เป็น6แล้ว6มาบวก4ก็ได้0 0มาบวกนี่ดูหลักด้วยนะครับนะ0มาบวก4ก็ได้4 4มาบวก4ก็ได้8ได้8แล้วครับนะได้8แล้วขยายมาแล้วครับได้8แล้วนะ พอ8ปุ๊บมาบวก0นะ8บวก0ก็ได้8 8บวก6ได้เท่าไหร่8บวก6ก็ได้4พอได้4ปุ๊บก็มาบวกตัวสุดท้ายนะครับบวกสุดท้ายก็คือตัวนี้ ได้5ใช่ไหม ได้5นะครับนะได้5ได้5ใช่ไหมใช่ไหมเอ่ย ใช่แล้วจะได้5 5ให้บวก1คงที่นะครับให้บวก1คงที่นี่แคปหน้าจอเลยได้ไปทำถูกนะครับนะไปทำถูก นะครับแคปหน้าจอ1 2 3แคปแล้วไปทำดูนะครับเรียงเบอร์อันนี้เรียงเบอร์งวดที่แล้วงวดก่อนนะครับไม่ใช่งวดไม่ใช่ของงวดนี้นะอันนี้งวดใหม่คือตัวนี้เรียงเบอร์ตัวนี้นะครับ นี่เอาเรียงเบอร์ตัวนี้ครับมาตรฐานนะอย่าไปเอาตามเน็ตอย่าเอาตาม YouTube นะครับบางทีเขาเรียงสลับหัวสลับหางนะครับอย่าเอาตามเน็ตนะครับเอาเรียงเบอร์มาตรฐานอย่างนี้นะครับนะท่านจะคิดหวยถูกนะครับทำออกมาถูกแล้ว ได้5 5บวก1ก็เป็น6 6พอได้6ปุ๊บให้บวก2คงที่นะครับให้บวก2คงที่ก็ได้8 6กับ8จะมาตัวหนึ่งนะครับเข้ามาแล้วกี่งวดเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 7 18 18 งวดติดยังไม่ผิดเลยนะครับนะปกติมัน10หน่วยนะท่านจะมีเพิ่งมางวดที่แล้วไปหลักร้อยนะจริงๆมัน10หน่วยนะครับจริงๆมัน10หน่วยนะที่ประวัติที่ให้มานะครับนะ ลองแคปหน้าจอเลยนะครับนะขอแค่นี้ก่อนครับขอให้โชคดีมีชัยแคปเอาไปรวยเลยนะครับนะเอาไปดูไปเทียบดูถ้าไม่ตรงไม่ยังไงก็เราก็ ชอบก็ไว้ดูก่อนถ้าชอบก็เอาไปใช้งานเลยนะครับนี่คือการแปลงการสูตรนะครับนะชอบก็ลองไปดูไม่ชอบก็ผ่านขอ โชคดีมีชัยสวัสดีครับ